เอกเอกเอ
อีกอีกอีก
พรุ่งนี้สว่างโล่เลย วันนี้ดวงไม่ค่อยดี
ฉันจะตกแต่งอะไรใหม่หน่อยเธอจะไม่ว่าอะไรใช่ไหม ไม่ว่าหรอกตกแต่งเลย
อ่าได้แค่นี้พี่
นี่พีเอเองฉันอยากกินปลาดิบซาชิมิมากเลยฉันต้องจ่ายแพงสำหรับคนที่เอามาให้พีเอ
ได้แค่นี้พี่ นี่ กว้างกว่าช่องนั้นมาประมาณสองช่อง
นี่เหรอ
แล้วอันนั้นอีริเดียมที่หนูเห็นเขาทำกันอันใหญ่เบ้อเริ่มขนาดนั้นมัน
อ๋อมันต้องไปที่แลบอะไรสักอย่างก่อน แล้วมันก็จะไอ้นี่ให้เรา งั้นเดี๋ยวพี่ตั้งวันนี้ไว้ตรงนี้นะกดได้ค่ะ
หนึ่งสองหนึ่งสอง ไม่เราเราต้องขุดอันนี้ก่อน เพราะว่าปกติเราเริ่ม โอเค มันควรวางตรงนี้เนาะหนึ่งแล้วตรงนี้ก็เป็นหนึ่ง สอง อันนี้ก็หนึ่งสอง
เดี๋ยวจบวันนี้เดี๋ยวพี่ต้องไปก่อน
โอเคพี่ พี่ชายจะจากพวกเราไปแล้ว
อ่ะ เกือบลืมเอาเจดมาให้
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่ง สองหนึ่งสอง
แต่ทำไมพี่ยังไม่เห็นได้นี่เลย หรือพี่ลืมรับของมา พี่ลืมรับของที่มันได้ ticket เนี่ย ค้ามาได้กี่อันนะ
ฮะ
ค้ามาได้กี่อันนะ ตัวอีเดียม
อันเดียว
ฮะ
อันเดียวครับเท่านั้นไม่ใช้ battery pack หนึ่ง แต่หนูค้ามันได้สี่อันเพราะว่า battery pack มันมีสี่
โอเค
ถ้าได้แบบอันใหญ่เป้งพิเศษมาน่าจะใช้แบบสี่อันก็น่าจะทั่วแล้วว่าเพราะสองสามอันน่าจะทั่วแล้วเพราะว่าโซนปลูกเรามีนิดนึง
อืม มันมีเครื่องขยะอยู่ไม่รู้ว่าไปยังไงมันจะเป็นแลบมันจะเหมือนกับเป็นห้องใต้ดินที่มีคอมจอยใหญ่
โอ้อเวหนูลูกหัวใจหนูจะไม่ขึ้นเลยเหรอ ใจคอนี่จะไม่คิดสนิทกันเลยใช่ไหมพอๆกับล็อกเตอร์เรชิโอตอน quest เนื้อเรื่องอะ มีปัญหาเหรอได้ฉันออกจากกลุ่มแป๊บ
โอเคเลย เอ๊ะแต่ตกลงไอ้บ่อนั้นมัน ต้องใช้อะไรนะ
ฮะ
บ่อต้องใช้ใช้อะไรครับ
หินอย่างเดียวมากหนูจำไม่ผิดอะ
โอเค แล้วเอลเลียสเป็นคนที่หายากสุดในปัตตภี
พวกพวกนั้นงงแม่งไม่มีอะไรเลยที่นี่เสาพังๆ
ซีเคลลี่อ่ะ มีตกปลาด้วย
ไก่มองหน้าหนูแบบคือวัวแพะเมื่อกี้แพะมันมองหน้าหนูแบบไม่มีอะไรเลยมีแต่เสาพังๆเนี่ย ทำไมมึงไป หึ
เอาอันนี้ปะล่ะอะไรวะ อ่าถ้าหมูทำ truffle oil ได้เอ้ยหาทัฟเฟิลได้บอกปลาบอกเพียน
ใช่หมูทำทัฟเฟิลได้หาทัฟเฟิลได้
ถ้าได้ truffle oil เป็นอะไรที่แบบโคตรดีแล้วก็ไปส่งเหมือนเดิม
ปัญหาคือมันยังไม่เสก truffle oil ให้เราเลยพี่เพราะว่า มันอาจจะยังเด็กเกินไป
อืม มันเด็กเกินไป แล้วได้โทปัส
เหมือนตกปลาเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้ยินมานานมากเลยพี่
ฮะ มันมีอะไรได้ให้ทำ ตกปลาจะได้โทปัส
แต่วันนี้หนูคงจะไปเคาะบ้านโรบินไม่ทันมั้งเนี่ย พี่จะเอาบ่ออีกบ่อหนึ่งใช่ปะ
ใช่ใช่แต่เราไปดิกินแสบเลย
หนูอาจจะไปเคาะบ้านโรบินไม่ทันอะสภาพเนี่ย โอ้ย <coughs> อยากได้ obsidian อะเอาอย่างนี้หนูจะไม่ขอเซบาสแต่งงานจนกว่าจะได้ obsidian
ต้องไปลงเหมือง
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
ต้องไปลงเหมืองที่อ่า ชั้น ชั้นสีแดง ชากมีออกซิเจนอยู่ในคลังแล้วแต่ว่าลืม
ไม่มี หนูจำได้ว่าพี่หาเจอครั้งเดียวแล้วพี่เอาไปบริจาคแล้ว
อะไรอ อืม งั้นถ้าพี่คุยพี่คุยเรื่องงานไม่นานจะมาเล่นต่อกันนะ
<laughs>
เอาไว้สักจบ เอาไว้สักถึงถึงต้นฤดูร้อนอะถึงหนึ่งนาที
โอ้โห จะถึงหรือเปล่า
ถึงเอ๊ะ พี่เหมือนพี่ได้อะไรบางอย่างอะ
obsidian เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โรบินปิดร้านหนีแล้วหรือเปล่า ยัง
พี่ได้ Ancient Seed มา
เก็บเลยพี่เอาเลย
ไม่ใช่ทำอะไรได้ Ancient Seed
เออใช่เรายังไม่ได้ทำ windmill เลย โอ้ยหนูลืมหยิบ seaweed กับ green algae มาด้วยอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะพี่
อืม ได้
ลืมหยิบมา
น่าจะคุยไม่นานหรอกมั้ง มั้ง
โอ้ยฉันกำลังคิดถึงเธออยู่พอเออฉันกำลังคิดถึงนายอยู่พอดี
เออนี่ฉันกำลังคิดถึงนายพอดีเลยเอาเจ็ดไป
โอ้ยเซบาสแม่ง
เฮ้ย พี่ได้พี่ได้ ticket มา
เอาเลยพี่เราจะได้ ลงหมักไว้เถื่อนแล้วพี่
ของพี่ถ้าหากพี่ใช้มันจะได้เป็นตอมาเตียน ตอที่เอาไว้หาเห็ด
อ๋ออ๋อแสดงว่าแต่ละคนคืบหน้าไม่เท่ากันเหรอ
อ่างั้นพี่เอาตอหาเห็ดมาเพิ่มเลย
อืม เอ้าสวัสดีคนแคะ
ไหนไหนไหนแล้วก็อ่าลองไปลงเหมืองดูสักนิด
<laughs> ไปลงเหมือง สู้ๆพี่หนู
อ่าไม่ไม่ได้ลงเหมืองแหละ มี quest บอกว่าให้หาซาดีนสี่สี่ตัว
เอาปลาอ๋อพี่เป็นเทพปลาซาดีนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อืมได้ปลาซาดีนมาสองตัว แต่ว่า ได้ตอนก่อนที่จะรับ ก่อนที่จะรับ quest
ซีวีด กินแองจี้ซีวีด ซีวีดอยู่ไหนอ๋อนี่
เอาวะทุกคนต่างทุกคนต่างแซวเรื่องการแต่งงาน นี่ทำไมเจอแต่เฮอร์ลิ่งนะ
เซบาสแบบฉันจะไปอยู่บ้านนายแล้วนะตอนเนี้ยจะพุ่งตัวจะพุ่งมาอยู่แล้วแต่แต่คนเนี้ยยังไม่ยังไม่นี่เลย
ฉันจ้องจะเล่นนาย
<laughs> จากข้างหลัง
นี่แปลกๆมันถึงว่าแปลกๆเนี่ยเฮอร์ลิ่งเนี่ยสองตัวสามตัว ตาดียังไง
ตัดไม้ทำลายป่าแป๊บเดี๋ยวหนูจะทำบานเพิ่ม
นั่นแหละ
แต่เราจะมีเงินพอใช่ไหม
เอ๊ะทำไมซาดีนหายากแปลกๆนะ จำได้ว่าไม่เคยหายากขนาดนี้
<laughs> ไม่พี่เพราะว่าวันนั้นพี่มีโชคชะตาร่วมกันไง
อ๋อ เป็นซาดีนบ่อยอะ
ใช่แต่รอบเนี้ยโชคชะตาของพี่กับมันนะมันจบลงแล้ว
โชคชะตาคือเฮอร์ลิ่ง
ต้นไม้อยู่หลังบ้านหนูนี่ตัดหมดเลยได้ไหม
ได้ เอออย่าลืมปลูกเป็นสามเหลี่ยมคล้ายๆกับที่นี่ให้พี่หน่อย
อะไรอะต้นสนเหรอหรือต้นโอ๊ก
หมายถึงว่าปลูกเป็นแบบสามเหลี่ยม ปลูกเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็วางท่อนไม้ตรงกลางได้
อ๋อพี่จะทำ เห็ด
นี่ทำโรงงานเห็ดหรอก นี่
มันตัดข้ามต้น
ซาดีนหายไปยัง
what จะเที่ยงคืนในเกมแล้วนะพี่
พี่กลับบ้านดีกว่า งอนงอนซาดีน เหมือนดีเฮอริงไหม
หมดช่วงเวลาแล้วเหรอ
อาจจะใช่ Ancient Seed เอาไปครับ Ancient ได้ ไพทอนโบราณใช่เลย
ใช้ปลูกแต่ว่าปัญหาคือเราเราหนูจะทำ Ancient Seed ปลูกในโรงเพาะโรงเรือนโรงกระจก เรือนกระจก
ใช่พี่หาไปแล้ว
โรงเรือนกระจก
ลงเรียนกระจกโอเค นี่ นี่เก็บไอ้นี่ไว้นะเก็บตัวน้ำผึ้งหากเจอน้ำผึ้งเก็บน้ำผึ้งไว้
ได้ได้ได้
มันเอาไว้ครับโทเทมที่วาร์ปกับฟาร์มได้
อ๋อ
ใช้ hardwood fiber แล้วก็ แล้วก็น้ำผึ้งมะนาว
ฮะ
ใช่น้ำผึ้งมะนาว
หนูว่าแปลกๆน้ำผึ้งมะนาวไม่น่าใช่ โอ้โหเข้าบ้านอย่างไว อยู่ดีก็เห็นคนวิ่งผ่านฟิวไปเลย
พอดีมีคนนอนมีคนนอนนอนรออยู่
โอ้โห
โอเคงั้นเดี๋ยวมา
ครับพี่
พักเซิร์ฟไปก่อนก็ได้
ปิดเซิร์ฟปิดเซิร์ฟปิดเซิร์ฟไล่ออก
ไม่ออกหรอกนะไม่พี่จะออกก่อนเองไม่ต้องห่วง
ไม่หนุกเลย
อ่ะ
ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับ ก็อย่าลืมไปสนับสนุนผู้พัฒนาด้วยก็คือไปซื้อเกมเขานั่นแหละ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าผม ปุ้ย